สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็จะมาสรุปเลขเด็ดประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาหกสี่ให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะท่านผู้ชม สรุปเลขเด็ดประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาหกสี่นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ วันนี้ก็หยุดล่าหาตัวเลขหนึ่งวันนะคะ ท่านผู้ชมมาสรุปเลขเด็ดให้กับท่านผู้ชมนะคะ สรุปเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมที่บางท่านอาจจะไม่ได้ชมคลิปแอปคลิปแอดทุกๆคลิปนะคะ ก็จะได้ก็จะได้ชมกันในวันนี้ทุกคลิปเลยนะคะ ทุกคลิปที่แอดไปถ่ายมาแอดก็จะลงให้ดูในวันสรุปในวันนี้หมดทุกคลิปเลยนะคะ ตัวเลขที่ไปถ่ายทำมานะคะ ทุกคลิปก็จะมาลงสรุปให้ในวันนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังกินมะม่วงกันอยู่นะคะ ท่านผู้ชม กินมะม่วงกับลูกสาวนี่นะคะมะม่วงนะคะ ท่านผู้ชม กินมะม่วงอยู่กับลูกสาว เดี๋ยวจะชิมให้ดูสักชิ้นหนึ่งสิ อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวขอชิมมะม่วงสักชิ้นหนึ่งนะคะอืมจะได้สรุปเลขให้นะคะ ขอกินอีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวแอดจะมาสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ อันแรกก็เป็นสูตรคำนวณจาก เอฟ ซี มาส่งมาแบ่งปันให้นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ นะคะ วิ่งบนเด่นหนึ่งรองแปดนะคะ วิ่งบนเด่นหนึ่งรองแปดนะคะ จับคู่ให้มีหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ จับคู่ให้มีหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดแปดแปดนะคะ แล้วก็สามตัวก็เป็นแปดหนึ่งหนึ่งสองหนึ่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 งแปดแปดแปดสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดเก้านะคะสามตัวจับคู่ให้แปดหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปด แปดสองหนึ่ง หนึ่งแปดเก้านะคะ วิ่งล่างเด่นหกรองสามนะคะ วิ่งล่างเด่นหกรองสามจับคู่ให้ หกสาม หกสอง หกหนึ่ง เก้าสาม สองสามนะคะท่านผู้ชม จับคู่ให้หกสาม หกสอง หกหนึ่ง เก้าสาม สองสามนะคะท่านผู้ชม ตัวที่วงกลมให้คือตัวที่เน้นแล้วนะคะ ตัวที่วงกลมให้คือตัวที่เน้นแล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณจาก เอฟ ซี ส่งมาแบ่งปันให้นะคะ ต่อไปอีกนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูอีกนะคะ ก็อันนี้เป็นเลขธูปตายายเจ้าที่ที่บ้านของแอดเองนะคะ ขอวันนั้นนะคะ เลขเลขธูปตายายที่บ้านของแอดเองนะคะ จุดได้ เก้าสี่หนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม เก้าสี่หนึ่งนะคะ ตัดเล่นก็จะมี เก้าสี่สี่เก้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะคะ หกสี่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็เป็นเลขของพญาบึ้งนะคะ เป็นเลขของพญาบึ้ง เป็นเลขของพญาบึ้งที่คุณยายพญาบึ้งขอไปขอวันนั้นนะคะ ขอไปเมื่อวันพระที่ผ่านมา วันพระนู้นนะคะ เลขพญาบึ้งก็ให้ใส่ไปสองชุดนะคะ วันนั้นใส่ไปสองชุด ก็ให้มาห้าตัวนะคะ สามสี่เจ็ดสามเจ็ดนะคะ สามสี่เจ็ดสามเจ็ดนะคะ เดี๋ยวแอดจะตัดให้นะคะท่านผู้ชม สามสี่เจ็ด สามเจ็ดเจ็ด เจ็ดสามสามนะคะ หรือจะเป็น เจ็ดสามเจ็ดก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่า ก็ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม ตัดสองตัวก็จะเป็น สามสี่ สี่สาม สามเจ็ด เจ็ดสาม สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สามสาม เจ็ดเจ็ดนะคะ อันนี้คือเลขพญาบึ้งนะคะท่านผู้ชม ชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ เลือกตัวที่ชอบเลือกตัวที่ใช่นะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ต่อไปก็เป็นเลขพญาบึ้งที่สวนยางของแอดเองนะคะท่านผู้ชม เลขพญาบึ้งที่สวนยางนะคะ ก็ขอเมื่อวันพระเหมือนกันนะคะ ขอตอนเย็นนะคะ ก็ได้หนึ่งเจ็ดสี่นะคะ ท่านผู้ชมได้หนึ่งเจ็ดสี่นะคะ ตัดเล่นก็เป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้เลขพญาบึ้งที่สวนยางนะคะ ท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ดสี่นะคะ สามตัวหนึ่งเจ็ดสี่ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูอีกนะคะ ต่อไปก็เป็นเลขความฝัน เลขความฝันคุณยายกับแอดละอองนะคะ ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ท่านผู้ชม สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ต่อไปก็เป็นเลข ความฝันของพี่สร้อยและก็เลข ต้นลำ ลำไยที่บ้านพี่สร้อยนะคะ เลขความฝันของพี่สร้อยวันนั้นพี่สร้อยก็บอกว่าให้ เอฟ ซี เป็นคนตีให้นะคะ บอกว่าให้ เอฟ ซี เป็นคนตีให้แอดก็เข้าไปดูที่คอมเมนต์ก็ เลขที่ เอฟ ซี เอฟ ซี ตีมาให้ก็มีเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดแปด แปดเจ็ด แล้วก็หกเก้านะคะ หกเก้า เก้าหกนะคะ คือตัวเลขที่ เอฟ ซี ตีให้นะคะ เพราะว่าลงความฝันไปวันนั้นก็บอกว่าให้ เอฟ ซี ตีให้ ส่วนเลขต้นลำไยก็ เลขต้นลำไยวันนั้นก็เห็นแปดห้าห้าแปดนะคะ ท่านผู้ชมแปดห้าห้าแปดนะคะ อันนี้คือเลขความฝันของพี่สร้อยและก็เลขต้นลำไยนะคะ ท่านผู้ชม ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกนะคะ อันนี้คือเลข เลขที่เนินสี่ร้อยนะคะ วันนั้นขึ้นไปที่ ผู้โชคดีเขาไปแก้บนกันนะคะ วันนั้นก็เลขที่เนินสี่ร้อย จุดธูปได้ก็ได้หนึ่งหกสี่นะคะหนึ่งหกสี่ แล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดก็คือก็ขึ้นที่ฝ่ามือของผู้ใหญ่บ้านนะคะ วันนั้น หนึ่งหกสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ ตัดเล่นก็หนึ่งหกหก หนึ่งหกสี่ สี่หก แล้วก็ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ดก็กลับเป็นเจ็ดหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้คือเลขที่เนินสี่ร้อยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ ท่านผู้ชมต่อไปก็เป็นสูตรคำนวณของลุงหมายนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะตั้งอย่างนี้นะคะ ต่อไปเป็นสูตรคำนวณของลุงหมายนะคะ สูตรคำนวณของลุงหมายให้มาทั้งหมด ให้มาทั้งหมดหกตัวนะคะ มีห้า สาม เก้า แปด สอง ศูนย์นะคะ ห้า สาม เก้า แปด สอง ศูนย์นะคะ ตัวที่จับคู่ให้ก็มีห้า แปด แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แปด สาม สอง เก้า สองนะคะ จับคู่ให้มีห้า แปด แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แปด สาม สอง เก้า สองนะคะ ท่านผู้ชม ชอบที่จับคู่ให้ก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบที่เขาจับคู่ให้ก็ จับคู่เอาเองก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม เลขสูตรคำนวณของลุงหมายก็เข้ามาทุกเกือบทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชม ก็จับคู่เอาเองได้นะคะ ชอบชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อันนี้คือสูตรคำนวณของลุงหมายนะคะ ท่านผู้ชม ต่อไปอีกนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นเลข เลขธูปบวงสรวงหลวงปู่ใหญ่โลกหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรนะคะท่านผู้ชมวันนั้นแอดก็ไปร่วมพิธีบวงสรวงนะคะแล้วก็จุดธูป เสี่ยงทายขอโชคนะคะก็ได้สองเก้าสี่นะคะสองเก้าสี่นะคะตัดเล่นก็เป็นสองเก้าเก้าสองนะคะ เก้าสี่สี่เก้าสี่สองสองสี่นะคะท่านผู้ชม เลขธูปบวงสรวงจะเลขธูปบวงสรวงหลวงปู่ใหญ่นะคะท่านผู้ชมสองเก้าสี่ ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูสูตรคำนวณนะคะ อันนี้เป็นสูตรคำนวณมาจากชุมพรนะคะ ส่งมาแบ่งปันเป็นงวดแรกนะคะ วิ่ง วิ่งบนเด่นหกหลักร้อยนะคะวิ่งบนเด่นหกหลักร้อยนะคะ เด่นสามหลักสิบนะคะเด่นสามหลักสิบนะคะจับคู่ได้สามห้าสามแปดสามเก้านะคะ จับคู่ได้สามห้าสามแปดสามเก้านะคะ จับคู่สามตัวหก หกสามห้าหกสามแปดหกสามเก้านะคะ วิ่งล่างเด่นห้านะคะวิ่งล่างเด่นห้ามีห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าแปดนะคะห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าแปดนะคะท่านผู้ชม ตัวที่เขาวงกลมให้คือตัวที่เขาเน้นแล้วนะคะเน้นให้แล้วนะคะท่านท่านผู้ชมสามเก้าเน้นหกสามเก้าเน้นห้าศูนย์เน้นนะคะ ตัวที่วงกลมให้ก็คือตัวที่เน้นให้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ สูตรคำนวณจากชุมพรนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ งวดนี้ได้คลิปเยอะมากนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว แอดจะเปิดอีกนะคะ ต่อไปเป็นเลขจากต้นกระท้อนที่ไปขอในวันพระวันนั้นก็ เห็นเป็นหกแปดแปดหกนะคะแล้วก็แปดห้าแปดนะคะตัดเล่นก็เป็นแปดห้าห้าแปดแปดแปดนะคะท่านผู้ชม เลขจากต้นกระท้อนนะคะหกแปดแปดหก แปดห้าแปดห้าแปดแปดห้าแปดแปดนะคะท่านผู้ชมเลขจากต้นกระท้อนนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้ชมคลิปทุกคลิปก็มาชมคลิปในวันนี้เลยค่ะนะคะคลิปสรุปหวยในวันนี้ก็จะได้ดูเหมือนได้ดูทุกคลิปนะคะ อันนี้เลขสวนรักบ้านขยองเก่านะคะที่ไปขอในคืนนั้นก็ได้ สองหกเจ็ดนะคะแล้วก็สี่สองนะคะสองหกเจ็ดแล้วก็สี่สองนะคะ ตัดเล่นก็จะเป็นสองหกหกสองนะคะหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะสี่สองสองสี่นะคะอันนี้แอดลืมเขียน สองตัวให้นะคะแต่แอดก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่แอดพูดตัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้เลข ที่ไปขอสวนร้างบ้านขยองเก่านะคะ ต่อไปเป็นเลขของน้องเนตรนะคะ น้องเนตรแล้วก็แม่น้องเนตรนะคะ เลขของแม่น้องเนตรก็เห็นที่ต้นกระท้อนนะคะ ที่ไปดูตอนเช้าแม่น้องเนตรก็เห็นที่ต้นกระท้อนเป็น แปดเจ็ดหนึ่งห้านะคะ ตัดสอง ตัดเล่นสองตัวก็แปดเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้าแปดนะคะ อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ท่านผู้ชม อย่าลืมกลับด้วยนะคะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าแปดแปดห้านะคะ ส่วนข้างล่างเป็นเลขที่ขึ้นตรงต้นคอของน้องเนตรนะคะ เลขที่ขึ้นตรงต้นคอของน้องเนตรก็เห็นสองหกสี่หกหนึ่งหกนะคะ ท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสองหก สี่หกหนึ่งหกกลับด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครไม่กลับตับจะแตกนะคะ ขำๆกันค่ะ ต่อไปเป็นเลขธูปจากเจ้าแม่ตะเคียนวัดป่าขยองนะคะแอดไป ไปเป็นเด็กวัดวันนั้นก็เลยถือโอกาสขอโชค จากเจ้าแม่ตะเคียนมาฝาก เอฟ ซี นะคะ จุดวันนั้นได้หนึ่งห้าเก้านะคะ หนึ่งห้าเก้านะคะ ตัดเล่นก็เป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะห้าเก้าเก้าห้านะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ต่อไปเป็นเลขความฝันของพี่ทัศน์นะคะ เลขความฝันของพี่ทัศน์นะคะก็ ก็มี สี่สี่หนึ่งสี่สามสาม จุดเก้าห้านะคะ ก็ สามสามหนึ่งนะคะสี่สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สามสามสี่หนึ่งสามสามหนึ่ง สามสามนะคะ แล้วก็เก้าห้าห้าเก้านะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เลขความฝันของพี่ทัศน์นะคะ สี่สี่หนึ่งสี่สามสาม จุดเก้าห้านะคะสามสามหนึ่งนะคะ ตัดเล่นก็เป็นสี่สี่หนึ่งสี่สี่สามสามสี่หนึ่งสามสามหนึ่งสามสามนะคะเก้าห้าห้าเก้านะคะ ท่านผู้ชมอันนี้เลขความฝันของพิทัศน์นะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ต่อไปเป็นเลข เซียมซีของพี่สร้อยนะคะ เลขพี่สร้อยเสี่ยงเซียมซีได้นะคะ เมื่อ ไป ที่กระท่อมละสังขารนะคะ พี่สร้อยเสี่ยงเซียมซีได้หนึ่งเจ็ดนะคะ กลับก็เป็นเจ็ดหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอันนี้เป็นเลขของพี่สร้อยนะคะ เสี่ยงเซียมซีได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ต่อไปเป็นเลข สูตรคำนวณเลขล่างจาก <laughs> สูตรขอโทษนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณเลขล่างจาก เอฟ ซี นะคะ ท่านผู้ชม สูตรคำนวณเลขล่างจาก เอฟ ซี นะคะ เลขวิ่งก็ให้มาห้าศูนย์มีห้ามีศูนย์มีแปดนะคะ เลขวิ่งให้ห้าให้ศูนย์ให้แปดนะคะ จับคู่ให้ก็มี ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าแปดแปดห้าเก้าแปดแปดเก้าห้าเก้าเก้าห้านะคะ แล้วก็ แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ เอฟ ซี ก็ฝากบอกมานะคะว่า ให้รูดเลยนะคะ ห้า เลขห้าเป็นหลักสิบนะคะ ให้รูดเลยนะคะ ให้รูดตั้งห้าศูนย์ถึงห้าเก้านะคะ เล่นรูดเลยนะคะห้าศูนย์ถึงห้าเก้าเลยนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็บอกว่าฟันธงชัวร์มาชัวร์แน่นอนงวดนี้นะคะ ชัวร์แน่นอน ฟันธงเรียบร้อยแล้วนะคะ เลขสูตรคำนวณเลขล่างนะคะ สูตรคำนวณเลขล่าง สูตรนี้ฟันธงมาชัวร์ค่ะ ต่อไปเป็นเลขจากเนินสี่ร้อยเพิ่มมานะคะ ท่านผู้ชม เลขจากเนินสี่ร้อยเพิ่มมานะคะ ที่ ที่เขาไปนอนที่เนินสี่ร้อยกัน แล้วก็ได้ตัวเลขมาก็หนึ่งแปดหกนะคะ หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง แล้วก็แปดหกหกแปดนะคะ นี่เลขจากเนินสี่ร้อยนะคะ ท่านผู้ชมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แอดก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันจะมาตัวไหนมันจะถูกนะคะ ก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลเนาะ ส่วนตุส่วนท่านผู้ชมท่านใดชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นไปนะคะ ชอบเลือกตัวที่ชอบเลือกตัวที่ใช่ของตัวเองนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขก็มีชนกันหลายคลิปหลาย หลายหลายคลิปเหมือนกันนะ ท่านผู้ชมก็รับชมดูนะคะ พิจารณาดูตัวเลขทุกตัวนะคะ ที่แอดนำเสนอไปในสุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะ และขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ จงโชคดีถูกหวยรวยรวยกันยกช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ